ยึดที่ขั้วบวกขั้วเดียวนะครับ เพราะว่าขั้วลบเนี่ยมันจะเป็นโครงรถทั้งหมดเลย เราจะทำการยึดไว้ใกล้ๆกับตัวเครื่องบันทึกนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดในรถยนต์ โดยวันนี้ที่ผมจะพาไปดูก็คือเป็นการติดตั้งระบบกล้องในรถกระบะนะครับ ว่าจะมีรายละเอียดการติดตั้งยังไงบ้าง ส่วนอันดับแรกนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ การติดตั้งตัว power ของตัวเครื่องบันทึกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าการเดินสายติดตั้งตัว power สำหรับเครื่องบันทึกเนี่ยเราทำการติดตั้งกันยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ตัวห้องเครื่องรถก่อนนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้จะเป็นของ Toyota Revo นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้จะเป็นขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับ ขั้วบวกของแบตเตอรี่ เราจะทำการเดินสายจากตัวเครื่อง Mobile DVR นะครับ เดินมาหนึ่งเส้นนะครับ มาเข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่รถนะครับ เราจะสังเกตเห็นสายไฟเส้นหนึ่งนะครับ จะมีการร้อยท่อ แล้วก็ทำหางปลานะครับ ยึดที่ขั้วบวกขั้วเดียวนะครับ เพราะว่าขั้วลบเนี่ยมันจะเป็นโครงรถทั้งหมดเลย เราจะทำการยึดไว้ใกล้ๆกับตัวเครื่องบันทึกนะครับ เราจะเห็นว่าเนี่ยครับสายนี้นะครับ เดินตามแนว เส้นนี้แล้วก็มีการรัดเก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เดินเข้าไปที่ห้องเครื่องยนต์ นะครับ ครับ โดยจะมีท่อท่อเฟกนะครับ เราจะเห็นว่านี่จะมีท่อท่อเฟกเราร้อยสาย ไฟอีกชั้นหนึ่งนะครับ นะครับ เพื่อกันเรื่องของการเสียดสีแล้วก็ ความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็จะเดินมาแล้วก็เข้าหางปลาเข้าที่ขั้วแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูการวางเครื่องบันทึกนะครับ ว่าเราทำการวางเครื่องบันทึก Mobile DVR ไว้ตำแหน่งไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ อันนี้เมื่อเราเปิดเข้ามาในห้องโดยสารนะครับ อันนี้จะเป็นห้องโดยสารของรถ Toyota Revo นะครับ เราทำการวางเครื่องบันทึกนะครับ ไว้ที่ตำแหน่งใต้เบาะนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนั่งนะครับ อันนี้คือเครื่องบันทึกนะครับ เราวางไว้ใต้เบาะตรงนี้เลย แล้วก็ทำการ ยึดเก็บนะครับ เพื่อไม่ให้เกะกะพื้นที่การใช้สอยของรถนะครับ รถคันนี้นะครับทำการติดตั้งกล้องทั้งหมดสี่ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับว่า กล้องแต่ละตัวติดตั้งตำแหน่งไหนบ้างนะครับ ครับ กล้องตัวที่หนึ่งครับ ติดตั้งอยู่ด้านหน้ารถนะครับ ก็คือส่องไปด้านหน้านะครับ ติดตั้งที่กระจกเพื่อส่องดูถนนนะครับ การวิ่งของรถนะครับ ส่วนตัวที่สองนะครับ ตัวที่สอง จะติดตั้งอยู่ฝั่งผู้โดยสารนะครับ บนคอนโซล โดยกล้องตัวนี้ก็จะส่องย้อนนะครับ ย้อนกลับมาเข้าไปในห้องโดยสารนะครับ ดูพื้นที่ภายในห้องโดยสาร ส่วนอีกสองตัวนะครับ ติดตั้งด้านนอก เดี๋ยวตำแหน่งไหนนั้นเดี๋ยวไปดูกันครับ ตัวแรกนะครับ ติดตั้งตำแหน่งด้านซ้ายนะครับ เป็นกล้องทรงลักษณะนี้ นะครับ โดยทำการเดินสายนะครับ ตามแนวของหลังคานะครับ แล้วก็ ทะลุออกมาจากห้องโดยสารตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการร้อยท่อเฟกอ่อนนะครับ เพื่อป้องกัน ความร้อนแล้วก็ป้องกันการเสียดสีนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะอยู่ทางด้านขวานะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู ทางด้านนี้ครับจะเป็นกล้องลักษณะทรงโดมเหมือนกัน ก็ สายสัญญาณก็จะถูกเดินมาจากกล้องตัวที่สี่นะครับ เดินตามแนวหลังคามา แล้วก็มายึดตรงนี้ นะครับ อันนี้คือกล้องตัวที่สี่ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู การดูภาพนะครับ ว่าเมื่อเราติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดหรือ Mobile DVR ไปแล้วเนี่ย เราจะมีการเรียกดูภาพยังไงนะครับ การเรียกดูภาพผ่านมือถือ การดูภาพผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองขับรถคันที่ติดตั้งระบบ กล้อง นะครับ แล้วก็ลองวิ่งดูนะครับ เดี๋ยวเราจะดูภาพว่าภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการติดตั้งระบบ กล้องวงจรปิดบนรถยนต์นะครับ มันจะมีข้อสังเกตหรือ ข้อ สงสัยนิดนึงนะครับว่าในการติดตั้งรถแต่ละประเภทเนี่ยมันจะสามารถติดตั้งได้เลยหรือไม่นะครับ ก็ ในระบบจริงๆแล้วเนี่ยสามารถติดตั้งได้เลยครับ เพราะว่าตัวเครื่องบันทึกที่ออกแบบมาสำหรับกล้องวงจรปิดในรถยนต์เนี่ยจะมีตัวระบบที่ป้องกันไฟตกไฟกระชากอยู่แล้ว อย่างรถที่ผมนำมารีวิวเนี่ยครับเป็นรถกระบะใช่ไหมครับ รถกระบะนี่จะใช้ไฟ ดี ซี นะครับขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ ส่วนถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ อย่างเช่นรถหกล้อนะครับ รถทัวร์นะครับ หรือรถสิบล้อพวกนี้ พวกนี้ก็จะใช้ไฟที่เป็น ดี ซี เหมือนกันครับ แต่ว่าขนาดจะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ระบบของตัว Mobile DVR นี่ก็จะสามารถเชื่อมต่อได้เลยครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์แปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขณะนี้ผม ขับรถ นะครับ วิ่งไปตามถนนเนี่ย เราก็จะเห็นภาพที่อยู่บนรถนะครับ อิริยาบถของคนที่อยู่ในห้องโดยสารหรือคนขับเองว่า ขับเป็นยังไงใส่เข็มขัดนิรภัยไหมเล่นโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวแพลตฟอร์มเองนะครับ ก็จะมีตัวแผนที่ขึ้นมาให้เราดูว่าตอนนี้รถ อยู่ที่ไหนนะครับ วิ่งที่ความเร็วที่เท่าไหร่นะครับ เราจะเห็นว่าตัวกล้องวงจรปิดทั้งสี่กล้องนะครับทำการ stream ภาพ ขึ้นไปยังเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์ก็จะทำการส่งภาพกลับมาให้เรานะครับ ระบบนี้นะครับมีความพิเศษนิดนึงก็คือว่าตัวระบบเซิร์ฟเวอร์เองเนี่ยมันจะทำการบันทึกเก็บภาพไปด้วยขณะที่รถเราวิ่งอยู่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยระบบ Mobile DVR ทั่วๆไปนะครับ มันก็จะบันทึกแล้วก็เก็บไว้ที่กล่องที่รถที่เราติดตั้ง นะครับ แต่ว่าตัวระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็คือว่ามันจะสามารถเก็บได้ไปพร้อมๆกันสองทางนะครับ ก็คือว่า หนึ่ง มันเก็บไว้ที่ตัว ฮาร์ดดิสก์หรือ เอส ดี card ที่อยู่ในเครื่องบันทึกนะครับ หรือ Mobile DVR ที่อยู่บนรถคันนี้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับ มันก็จะ stream ภาพเป็นภาพแบบ Substream นะครับ ส่งขึ้นไปบนเซิร์ฟเวอร์ที่เรากำลังดูอยู่นี่แหละครับ แล้ว ระบบเซิร์ฟเวอร์ตัวนี้ก็จะทำการเก็บภาพวิดีโอของรถคันนี้ ขณะที่มันออนไลน์นะครับขณะที่มันออนไลน์อยู่ตอนนี้ไปพร้อมๆกัน ข้อดีนะครับ ข้อดีก็คือว่า ระบบเนี่ยเวลาที่รถเราไปใช้งานนะครับ เมื่อมีเกิดอุบัติเหตุนะครับทำให้รถเสียหายรถพังเสียหาย อาจจะไฟไหม้ระเบิดเสียหาย แล้วก็ระบบกล้องเราเสียหายไปด้วย เราก็จะไม่มีภาพเลยนะครับ ถ้าเป็นระบบเก่า แต่ระบบใหม่เนี่ยมันก็จะสามารถมีไฟล์อันนึงนะครับ เป็นไฟล์ที่เก็บไว้บน Cloud Server ของเราเนี่ยนะครับ เราก็สามารถไปดึงไฟล์ตรงนั้นออกมาได้ โดยที่เราไม่ต้องไปเอาข้อมูลที่กล่องนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะข้อดีคือมันจะ เก็บข้อมูลสองทางนะครับ ไว้ให้เราด้วย เป็นไงบ้างครับ หลังจากที่ผมพาไปชมระบบ Mobile DVR หรือระบบกล้องวงจรปิดในรถยนต์ไปแล้วนะครับ ยังไงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆมีคำแนะนำหรือข้อสงสัย หรืออยากให้เราไปรีวิวสินค้าความปลอดภัยตัวไหน ก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเราได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ